โอ้ย
ว้า
โดนเฮ้ยเออ
มาสิมา
เฮ้ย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 
มา
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
มันยังไงวะ
มันเฮ้ย เดี๋ยวออกแขกเล่นใหม่แม่มเลย
อุ้ย ไม่สวยเลย
ทำไมวะ
ใครตบใครใครจูบใคร มั่วไปหมดแล้ว
มึงก็ อย่าไปซ้ำกันดิแล้วก็เล่นแปลกๆไปดิ
ทำไมอ่ะอ่ะแล้ว
มันก็จะ โอ้ยมึงไม่ต้องเล่นแปลก ลิเกพวกเรามันก็แปลกอยู่แล้ว ไอ้ห่าเนี่ยสมสายยาลิเกห้าโลในคณะเราเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หนึ่งร้อง
สองลำ
สองลำ
เออ
สามเลว
เออ
สี่สาระ
อ่า
ห้า
ห้าลืม
อ่ะ
ห้าตลก
ห้าตลก
ไม่ตลกเฮียลืมลืมเรื่องอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็หญิงกับชายมันเท่าเทียมกันแล้วก็ต่อยหน้ากันไปเลย
เอาเหรอ
เออ
อ่ะไม่ต้องหอมแล้ว
เอ้า มา
เอาเออเอา
ปัดซบ
เอา
จ้า
เออเอา
เอ้า
โอ้ยเอา
เอ้ย
โอ้ เอ้าอย่างนี้กูก็มีสิทธิ์ต่อยน้องวิวดิวะ
เฮ้ย
คนหอมกู
มา
โอ้โห
ได้
พวกมึงนี่ไหว
สภาพมึงเนี่ย
เอ้ย อย่าอย่า
ละทวยละทวย
โอ้ย เริ่มอ่อน
ละทวย ละทวย อะอะ
โอ้ย
กูร้องแทนเขา
เรียบร้อยเสร็จเรา ผมจูบหลอน
ไปไงวะ
จนดอสลบ
โอ้จูบเอาเป็นเอาตายเลยสลบเลย
น่า รักน่าซบ ที่สุด หอมจริงเธอจ๋า ออร่าทุกจุด น้องว่าเรา สวยวาว
ให้ดีให้ดี
บูมยังหนุ่มฟอ
เช็ดในปากเพื่อน
ของฟินเฟอร์ ไม่ปล่อย ให้เธอ หลับฟ้าว ไป
เฮ้ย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  โอ้เฮ้ยมึงเอาไปแต่วิญญาณมึงไม่เอาร่างไปด้วย
คืออะไร มาตรงนี้รีบคุยรีบเคลียร์ดึกแล้ว
กูรู้มึงคิดอะไรกับกูอยู่อะ
ใคร
มึงไม่มีทางได้เห็นขาวอ่อนของกูแน่
มึงหรือเปล่า ที่แอบชอบกูมานานกูพอจะรู้ตัวอยู่
ผู้หญิงอย่างมึง
ทำไม
ตายไปก็เป็นเหยื่อของหนอนหนูนกแมลงสาบ
มึงรู้ได้ไงวะ
สังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงกูละแล้วกิเลส
มึงเนี่ยนะ
ไปซะ
กูไม่ไป
ไปซะ
กูจะไปไหนล่ะ
โอ้อีเตี้ยอีชิบหาย
อะไร
มึงก็ต่อยเบาๆก็ได้
ไม่ใช่กูจะผลักให้มึงไปข้างๆอะ
ผักที่มันไม่ได้ผักนะเขาเรียกเบ้ที่มึงทำน่ะ
อะไรคือเบ้วะ
เบ้ก็คือ
หลบไปอย่าขวางทางกูกูไม่ชอบผู้ชายอย่างมึงน่ะ กระจอก ไอ้อ่อน
ไม่กระจอกที่หายที่มึง
ไม่ใช่ กูจะปัดเอว
เอวเฮียแล้วโดนเต็ม
หลบทางฉันไปสัก
กูไม่หลบมึง
หลบกูเดี๋ยวนี้
กูไม่หลบ
กูบอกให้หลบ
กูไม่หลบ
หลบกูสิ
กูไม่หลบ
เป็นยังไงอ๋อแล้วใช่ไหมมึงอะฮะ พอเงินมาขึ้นมา มองให้ทั่ว ผู้หญิงในที่นี้ไม่มีใครสวยเท่ากูหรอก จำเอาไว้ กูไม่อยากจะคุยกับใครนานเข้าใจไหม อย่าให้อีเตี้ยนี่มันต้องขึ้น เพราะเอาหัวขึ้นมา มองแม่แม่เขาไว้ หาต่อได้นะแม่พรุ่งนี้ว่าง
แต่มึงพูดให้เจ้าภาพหาต่อให้ได้เดียว
เข้าใจไว้ด้วย คนอย่างมึงอ่ะต้องเจอคนอย่างกูไปตามกูมา
ประนอมนะครับยืนดูอยู่เห็นว่า อัศ